สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .4 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะพาพวกเรามาทำแบบฝึกหัด 10.6 หน้า 96 และ 97 นะคะ ซึ่งเป็นการตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่งที่กำหนดให้ค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ เป็นแผนภูมิเกี่ยวกับความจุของเขื่อนที่สำคัญในประเทศไทยค่ะ มีหน่วยเป็นล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 เขื่อนที่สำคัญค่ะ คำถามที่ 1 นะคะ ถามว่าเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี มีความจุรวม 26,605 ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนศรีนครินทร์มีความจุเท่าไหร่นะคะ กี่ล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้เขาบอกมาก็คือ ความจุรวมของเขื่อน2เขื่อนนะคะเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ ให้มารวมกันเป็น 26,605 ล้านลูกบาศก์เมตร ถามหาเขื่อนเดียว ซึ่งเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ กับเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน นะคะ เขื่อนศรีนครินทร์ที่เขาถามไม่ได้บอกเลขมานะคะ แต่บอกเขื่อนวชิราลงกรณ์มา 8,860 ซึ่ง2เขื่อนเนี่ยก็คือ2แท่งนี้รวมกัน 26,605 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ดังนั้นการที่จะหาเขื่อนเดียวนี่นะคะ เขื่อนศรีนครินทร์จะต้องนำผลรวมของ2เขื่อน ลบด้วย ปริมาณน้ำในเขื่อนของเขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งนะคะ ถึงจะได้เขื่อนศรีนครินทร์ซึ่งข้อที่1นะคะ ก็จะขอตั้งลบตรงนี้เลยเนาะข้อที่1นะคะครูฝ้ายก็จะเอาผลรวมของ2เขื่อนก็คือ 26,605 ล้านลูกบาศก์เมตร หน่วยเป็นล้านลูกบาศก์เมตรแล้วเราก็เขียนแค่เป็นแบบนี้เลย ลบด้วย เขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ 8,860 เราก็จะได้เขื่อนศรีนครินทร์ออกมานะคะ5ลบออก0เหลือ5 0ลบออก6ไม่ได้ต้องยืมตัวหน้านะคะ ตัวเองจะได้10 6ถูกยืมไปเหลือ5ซึ่งจะลบออก8ไม่ได้ก็ต้องยืมตัวหน้ามาต่อเป็น15ตัวหน้านะคะเลข6ถูกเขายืมเหลือ5จะเอาลบออก8ไม่ได้ก็ต้องยืมตัวหน้าสุดมาเป็น15เลข2ถูกยืมไปเหลือ1แบบนี้นะคะ10ลบออก6เหลือ4 15ลบออก8เหลือ7 15ลบออก8เหลือ7แล้วก็1ไม่ได้ลบอะไรดึงลงมา ดังนั้นเขื่อนศรีนครินทร์ก็จะมีความจุอยู่ที่ 17,745 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะเติมลงไปเลย 17,745 แบบนี้ค่ะ ต่อในข้อที่2นะคะข้อที่2เขื่อนจุฬาภรณ์มีความจุน้อยกว่าเขื่อนสิรินธร 1,802 ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนจุฬาภรณ์มีความจุกี่ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเขาบอกว่า เขื่อนจุฬาภรณ์นั้นน่ะน้อยกว่าเขื่อนสิรินธรอยู่ 1,802 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งโจทย์ให้เขื่อนสิรินธรมานะคะว่ามีความจุอยู่ที่ 1,966 นะคะล้านลูกบาศก์เมตร การที่เราจะหาเขื่อนจุฬาภรณ์ว่ามีความจุเท่าไหร่นั้น บอกว่าน้อยกว่าดังนั้นต้องลดลงจากเขื่อนสิรินธรไปอีก 1,802 นะคะ ดังนั้นข้อที่2เนี่ยเราจะต้องเอาเขื่อนสิรินธรน่ะที่มากน่ะเป็นตัวตั้งนะคะ 1,966 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วลบออกด้วยเนื่องจากเขื่อนจุฬาภรณ์น้อยกว่าเนาะก็จะต้องน้อยกว่าไปอยู่ 1,802 แบบนี้นะคะแล้วก็ลบลงมาเลยค่ะ6ลบออก2เหลือ4 6ลบออก0เหลือ6 9ลบออก8เหลือ1เพราะฉะนั้นเขื่อนจุฬาภรณ์จะมีความจุอยู่ที่164ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ164เติม164เลยเพราะว่าเขามีหน่วยเป็นล้านลูกบาศก์เมตรมาให้เราแล้วนะคะ ข้อที่3ค่ะ เขื่อนศรีนครินทร์มีความจุ มากกว่าเขื่อนภูมิพลกี่ล้านลูกบาศก์เมตรเนื่องจากเขื่อนศรีนครินทร์ไม่ได้ให้มาในแผนภูมิ นะคะตรงนี้นะ แต่เราคำนวณหาได้ในข้อที่1แล้วว่าเขื่อนศรีนครินทร์มีความจุ 17,745 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมากกว่าเขื่อนภูมิพล แท่งแรกนะคะ อยู่เท่าไหร่ก็ต้องนำเลขมาก นะคะของเขื่อนศรีนครินทร์ มาลบด้วยเขื่อนภูมิพลนะคะ ข้อที่3ขออภัยค่ะข้อที่3นะคะก็ต้องเอาเขื่อน ศรีนครินทร์ เป็นตัวตั้ง 10,000 จากคำตอบในข้อที่1เนาะ 7,745 ล้านนะคะ ลบด้วยเขื่อนภูมิพล 13,462 ล้าน ก็จะได้ว่าเขื่อน ศรีนครินทร์มากกว่าเขื่อนภูมิพลอยู่เท่าไหร่นะคะลบลงมาเลย3 14 ลบออก 6 เหลือ 8 นะคะ 7 ถูกยืมไปเหลือ 6 6 ลบออก 4 เหลือ 2 นะคะ 7 ลบออก 3 เหลือ 4 เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเขื่อนศรีนครินทร์นั้นมีความจุมากกว่าเขื่อนภูมิพลอยู่ 4,283 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ถามว่า ถ้าเขื่อนสิริกิติ์ มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งของความจุของเขื่อน เขื่อนสิริกิติ์มีน้ำอยู่กี่ล้านลูกบาศก์เมตร เนื่องจากตอนนี้นะคะ ความจุ ของเขื่อนสิริกิติ์คือ 9,510 ล้านลูกบาศก์เมตร ถ้ามีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือต้องเอาไปหารด้วย 2 นะคะ ข้อที่ 4 นี้เราจะใช้ 9,510 หารด้วย 2 2 4 เป็น 8 ลบเหลือเศษ 1 ดึง 5 ลงมา 2 7 14 ลบเหลือเศษ 1 ดึง 1 ลงมา 2 5 เป็น 10 ลบเหลือเศษ 1 ดึง 0 ลงมา แล้วก็ 2 5 ได้ 10 เศษ 0 แล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ ถ้ามีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งของเขื่อนสิริกิติ์ก็คือ มีน้ำอยู่ 4,755 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ 4,755 นะคะ หน่วยเป็นล้านลูกบาศก์เมตรแล้ว แล้วก็ใส่แค่ตัวเลขนะคะ ต่อในข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 คำถามก็คือ เขื่อน 8 เขื่อนนี้มีความจุรวมเท่าไหร่ เราก็จะต้องรวมทั้ง 8 เขื่อนนะคะ ครูฝ้ายขอใช้กระดาษทดค่ะ กลัวพื้นที่จะไม่พอ เขื่อนแรกนะคะ เราก็จับบวกไปทั้ง 8 เขื่อนเลยก็ได้ หรือจะใช้ข้อมูลจากข้อก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ โดยที่เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์นันนี้บอกมาแล้ว แต่ว่าเขื่อนศรีนครินทร์กับเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยเขารวมให้ในข้อที่ 1 แล้ว เราก็ ศรีนครินทร์วชิราลงกรณ์เนี่ยตัดไป นะคะ 2 เขื่อนรวมกันได้ 26,605 เก็บไว้ก่อนนะคะ ถัดมาค่ะ เขื่อนจุฬาภรณ์เนาะโอเคให้มาแล้ว 164 คิดได้แล้วในข้อที่ 2 เขื่อนภูมิพลค่ะ ตั้งบวกเลยนะคะ 13,462 ครูฝ้ายจะไม่บอกแต่คำตอบสุดท้ายนะคะครูฝ้ายจะพาพวกเราช่วยกันคิดเลขค่ะสิริกิติ์นะคะ 9,510 เขื่อนอุบลรัตน์ 1,431 เขื่อนสิรินธร 1,966 สองเขื่อนนี้รวมไปแล้วนะ เขื่อนศรีนครินทร์กับเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยรวมไปแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นจุฬาภรณ์กับรัชประภานะคะ 164 แล้วก็สุดท้ายคือ 5,639 ตั้งเลขให้ตรงหลักแล้วก็บวกลงมาค่ะ บวกลงมานะ5บวก2ได้7 7บวก0ได้7แล้วก็บวกกับ1เป็น8 8บวก6เป็น14ครูฝ้ายขอใช้การบวกแบบเวทคณิตนะคะ4บวกกับ4ได้8 8บวกกับ9เป็น17ใส่จุดเขียน7 2จุดบวกกับ0ได้2บวกกับ6เป็น8บวก1เป็น9บวก3เป็น12ใส่จุด เอา2มาบวก6ต่อได้8 8บวกกับ6เป็น14แล้วใส่จุดนะคะเอา4บวกกับ3ได้7จุด2จุดไปรวมกับ6เป็น8 8บวก4เป็น12ใส่จุดเอา2บวก5เป็น7 7บวก4ได้11ใส่จุดเอา1บวกกับ9ได้10นะคะเอาแล้วก็เป็น0นะ0บวกกับ1ได้1บวกกับ6ได้7 2 3จุดเนาะ3จุดบวกกับ6ได้9 9บวกกับ3เป็น12 2บวก9ได้11ใส่จุดเอา1มาบวก2ได้3บวกกับ1เป็น4บวกกับ5เป็น9จุด2จุดบวกกับ2ได้4บวกกับ1ได้5เพราะฉะนั้น เขื่อนทั้ง8เขื่อนรวมกันคือ 59,777 นะคะ 59,777 ล้านลูกบาศก์เมตรเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาต่อกันใน ข้อที่2หน้า97เลยเนาะเป็นเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยว ชาวไทยที่เข้าชมอุทยานแห่งชาติพุเตยตั้งแต่เดือนตุลาคม 2559 ถึงเดือนกันยายน 2560 นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ให้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วมาตอบคำถามกันเลยค่ะ ข้อ ที่1เดือนอะไรที่มีนักท่องเที่ยวเข้าชมน้อยที่สุดคะ เดือนอะไรที่มีนักท่องเที่ยวเข้าชมน้อยที่สุดก็ไปดูแท่งที่มันเป็นแท่งที่ต่ำที่สุดก็คือเดือนพคนะคะก็คือพฤษภาคมค่ะ นี่นะคะแท่งที่ต่ำที่สุดตรงนี้เลย เห็นชัดเจน เดือนอะไรมีนักท่องเที่ยวเข้าชมมากที่สุด เดือนที่แท่งสูงๆก็คือธันวาคม มีจำนวนต่างกันกี่คนเนื่องจากเดือนธันวาคมมี 3,938 คนนะคะแล้วก็เดือนพฤษภาคม 118 จัดการลบกันเลยค่ะ เอาตัวมากตั้งตัวน้อยไปลบนะคะ8ลบออก8เหลือ0 3ลบออก1เหลือ2แล้วก็9ลบออก1เหลือ8แล้วก็3ไม่ได้ลบอะไรดึงลงมา 3,820 คนค่ะ 3,820 คน อันนี้คิดเลขง่าย ต่อในข้อที่2ค่ะ เดือนสิงหาคมมีนักท่องเที่ยวเป็นผู้ใหญ่540คน เป็นเด็กกี่คนคะ เราก็ไปดูที่เดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมเนี่ยมีทั้งหมด621คน เป็นผู้ใหญ่540คน เพราะฉะนั้นเป็นเด็กก็จะต้องนำ ทั้งหมดลบด้วยจำนวนผู้ใหญ่ค่ะ621ลบด้วย540ลบก็จะเหลือจำนวนเด็ก1ลบออก0เหลือ1 2ลบออก4ไม่ได้ต้องยืมนะคะ ยืมเขามาตัวเองกลายเป็น12 6ถูกยืมไปตัวเองเหลือ5 12ลบออก4เหลือ8 5ลบออก5เหลือ0ไม่ต้องเขียน ก็จะได้ว่าเป็นเด็กอยู่81คนนะคะ เติมไปเลย81ในเดือนนี้อุทยานมีรายได้กี่บาท เราก็จะต้องคิดแยกนะคะ เพราะว่าอัตราค่าเข้าชม ผู้ใหญ่กับเด็กต่างกันนะคะ ผู้ใหญ่คนละ20บาท เด็กคนละ10บาท ดังนั้นเมื่อเป็นผู้ใหญ่540คน จะได้เงินกี่บาทคะ ผู้ใหญ่เนี่ย540คูณ20เข้าไป0 0 4 2 8นะคะ5 2 10เพราะฉะนั้น ค่าเข้าชมในเดือนสิงหาคมที่เป็นผู้ใหญ่ก็คือ 10,800 บาท ส่วนเป็นเด็กนะคะ81คนคูณ10เข้าไปนะคะ คูณ10เข้าไปก็จะได้810บาท เนาะ เราก็จับรวมกันค่ะ 10,800 บวก810 0 1 8บวกกับ8เป็น16ใส่6ทด1บวกกันได้1ได้1คำตอบก็คือได้เงินมีรายได้ในเดือนสิงหาคมทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมกันนะคะขายบัตรเด็กกับบัตรผู้ใหญ่รวมกันก็ได้เงิน 11,610 บาทนะคะ 11,610 บาท แบบนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะ ข้อสุดท้ายค่ะ เดือนมกราคมอุทยานเก็บค่าเข้าชมได้ 47,620 บาท ถ้ามีผู้ใหญ่เข้าชม 1,847 คนมีเด็กกี่คนเดือนมกราคมทั้งหมดเนี่ยมี 2,915 คน เป็นผู้ใหญ่เข้าชมไปอยู่ 1,847 จะหาจำนวนเด็กได้จากการนำทั้งหมดลบด้วยผู้ใหญ่นะคะจำนวนผู้ใหญ่ก็จะได้จำนวนเด็กออกมา5ลบออก7ไม่ได้ต้องยืมเข้ามาตัวเองเป็น15 1ถูกยืมไปเหลือ0 0จะเอาไปลบออก4ไม่ได้ต้องยืม9มานะคะ ยืมมา10ตัวเองก็จะได้10 9ถูกยืมไปเหลือ8อ้าว15ลบออก7เหลือ8 10ลบออก4เหลือ6 8ลบออก8เหลือ0 2ลบออก1เหลือ1คำตอบก็คือจำนวนเด็กในเดือนมกราคม 1,068 คนนะคะ 1,068 คนแบบนี้ค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปถัดไปนะคะรอติดตามชมการสอนแบบฝึกหัดสุดท้ายแบบฝึกหัด 10.7 หน้า 98 และ 99 นะคะซึ่งเป็นเรื่องของการเขียนแผนภูมิแท่งค่ะสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ครูฝ้ายก็ต้องขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ